สำนักข่าวต่างประเทศรายงานถึงข่าวสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ประมุขแห่งสหราชอาณาจักรเสด็จสวรรคตแล้ว ด้วยพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษา ทรงครองราชย์ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี แถลงการณ์ระบุว่าพระองค์ได้เสด็จสวรรคตอย่างสงบที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนหน้านี้สำนักพระราชวังบักกิงแฮมแจ้งข่าวเกี่ยวกับพลานามัยของพระองค์ที่กำลังพักรักษาพระวรกายอยู่ที่ตำหนักบัลมอรัล คณะแพทย์วิตกกังวลพระอาการของพระองค์ทำให้สมาชิกราชวงศ์เสด็จไปเฝ้ายังพระตำหนักบัลมอรัลเป็นการเร่งด่วน ทั้งนี้ส่งผลให้ตำแหน่งประมุขถูกส่งต่อให้กับพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม รัชทายาทอันดับหนึ่งของราชบัลลังก์ซึ่งเป็นพระโอรสพระองค์โตในทันที ก่อนหน้านี้พระองค์ทรงมีตำแหน่งเป็นเจ้าชายเวลส์ ซึ่งเป็นตำแหน่งมกุราชกุมารมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า รวมแล้วเป็นเวลานานกว่า ห้าสิบสาม ปี นับเป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งรัชทายาทมายาวนานที่สุด การเลือกใช้พระนามนับเป็นการตัดสินใจแรกของกษัตริย์องค์ใหม่ เนื่องจากพระองค์มีพระนามเต็มว่าชาร์ลฟิลิปอาเธอร์จอร์จจึงสามารถที่จะเลือกใช้ชื่อใดก็ได้ในฐานะกษัตริย์ และเมื่อทรงเลือกพระนามชาร์ลส์แล้ว ทำให้พระองค์กลายเป็นกษัตริย์องค์ที่สามที่เลือกใช้พระนามชาร์ลส์ต่อจากพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งครองราชย์ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า และพระเจ้าชาร์ลส์ที่สองครองราชย์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มีการคาดหมายว่าพระองค์จะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่อย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนนี้ที่พระราชวังเซนต์เจมส์ในกรุงลอนดอน และพระเจ้าชาร์ลส์ที่สามทรงออกแถลงการณ์หลังการสวรรคตของพระราชมารดาว่าการสวรรคตของพระราชมารดาอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าคือช่วงเวลาอันแสนโศกเศร้าที่สุดต่อข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราเสียพระทัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของกษัตริย์ผู้เป็นที่รักและพระราชมารดาผู้เป็นที่รักยิ่ง ข้าพเจ้าทราบดีว่าการสูญเสียพระองค์ไปที่รู้สึกเศร้าไปทั่วประเทศอาณาจักรและเครือจักรภพและผู้คนนับไม่ถ้วนทั่วโลกในช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์และการเปลี่ยนแปลงนี้ครอบครัวของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะได้รับการปลอบโยนและได้รับการสนับสนุนผ่านการรับรู้ของเราถึงความเคารพและความรู้สึกอันลึกซึ้งที่สมเด็จพระราชินีนาถได้รับการยกย่องไว้อย่างกว้างขวาง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand